ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้เรามารื้อฝาสักสวยๆกันอีกหนึ่งหลังนะคะ ฝาสักหลังนี้ สวยมากบอกเลย สวยมากถึงมากที่สุดเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ยาว ยาวทุกแผ่นนะคะ ลูกค้าหลังนี้นะคะ ยาวอยู่ที่7 เมตร 6 เมตร แล้วก็5 เมตร 4 เมตรกันเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ลูกค้า หน้าก็จะอยู่ที่หน้า6มีนิดหน่อยนะคะ ลูกค้านอกนั้นจะเป็นหน้า7แล้วก็หน้า8นะคะ ลูกค้า ความหนาอยู่ที่2 เซนกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าสำหรับชุดนี้นะคะ นิชาจะนำเสนอจัดโปรแบบถูกๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้านำเสนอแค่ยกละ10,000นะคะ ลูกค้ารีบจัดเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใด ต้องการรีด ต้องการแบบรีดด้วยบอกนิชาได้นะคะ ถ้าพร้อมรีดอยู่ที่12,000นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ พร้อมรีด โป๊ขัดใสให้อยู่ที่12,000นะคะลูกค้าต้องการ รับแบบไหนก็บอกได้ รู้สึกว่าจะได้อยู่ประมาณสัก น่าจะได้อยู่ประมาณ5-6 ยกนะลูกค้านะประมาณ5-6 ยกนะคะ ลูกค้า อันนี้ประมาณนะคะ ประมาณนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไป ตัดแต่งหัวไม้แล้วก็ เช็คนะคะ ถึงจะรู้แต่นิชาประมาณให้นะคะสำหรับ ความยาวนะคะ อันนี้ฝาแบบนี้ก็คือเขาแตกมาเป็นธรรมชาติของเขาตรงนี้นะคะ อันนี้นิชาจะตัดทิ้งเลยนะลูกค้านะ เราจะตัดให้เหลือแต่ดีๆอย่างนี้ไปเลยนะคะ ก็จะเหลือประมาณ5 เมตร อย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้านะ ฝานี่คือ นะคะ จะอยู่ที่หน้า8เห็นไหมคะลูกค้าหน้า8นะคะ แล้วก็หน้า7นะคะ แล้วก็หน้า6นะคะ ลูกค้านะ อันนี้จะอยู่ที่หน้า6นะคะ นี่นะคะ หน้า6นะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับความหนาเรามาดูกันเลยนะคะ ลูกค้าเป็นไงคะ2 เซนเต็มๆนะคะ ลูกค้านะ2 เซนเต็มๆแบบ นี้เลยนะคะ ความยาว7 เมตรนะคะแผ่นนี้นะคะ7 เมตรเลยนะคะ แผ่นนี้7 เมตรนะคะ ลูกค้า แผ่นนี้เป็นเชิงชาย7 เมตรเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเชิงชายเหมือนกัน7 เมตร นอกนั้นก็จะเป็น6 เมตรนะคะ ลูกค้า6 เมตร5 เมตร ซึ่งโอ้โห บอกเลยว่า โคตรสวยแบบแทบจะไม่มีรูไม่มีอะไรเลยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้นะ ถ้าใครแบบจัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าหน้า7หน้า8ยาวๆแบบนี้นะคะ ลูกค้านะ อย่างนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ เรามาดูอีกกองหนึ่งนะคะ ลูกค้า สังกะสีเยอะมากนะลูกค้านะ แต่ว่าป้าแกเหมาหมดแล้วนะคะนิชาขายหน้างานไปเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับสังกะสีนะคะ อ่ะอันนี้จะอยู่ที่หน้า10ก็มีนะลูกค้านะฝาหน้า10นะคะ ลูกค้าหน้า10ยาว6 เมตรนะมีอยู่นะคะ แล้วก็ หน้า9อ่ะหน้า10นะคะ ลูกค้า ช่วงนี้จะมีหน้า10ด้วยนะคะ ความยาวก็อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ยาวตามที่นิชาบอกเลยนะคะ คือ6 เมตรแล้วก็7 เมตรนะคะ ลูกค้านะ อย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ฝา กั้นห้องนะคะ ลูกค้าในบ้านนะคะ เขาก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ ลูกค้า สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้โดนแดดโดนฝนนะคะ ชุดนี้นะคะ อยู่ในห้องเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้า ลายสักนะลูกค้านะ นี่นะคะ ถ้าเปิดหน้าไม้มาก็จะสวยแบบนี้นะคะ ลูกค้า อย่างนี้เลยนะคะ ส่วนฝาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีเขาก็จะออกดำๆแบบนี้ นะคะ ลูกค้าแล้วก็ นี่นะคะ ก็จะออกเป็นลายนะคะ นะคะ นี่ลายสักนะลูกค้านะเห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่คือลายสักนะคะ ลูกค้าดูความลายของเขานะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ความยาวเป็นไงคะนู่นเลยนะคะ นี่ความยาวไปนู่นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ความหนา เท่ากันหมดนะคะ2 เซน หลังนี้ความหนาเท่ากันนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดสนใจ รีบจัดเลยนะคะ ลูกค้า ราคานี้หาไม่ได้นะลูกค้า ถ้าเป็นที่อื่นยาวๆอย่างนี้แล้วก็หนา2 เซนแบบนี้ คุณจะจัดได้อยู่ที่ยกละประมาณ 13,000นะลูกค้า ที่อื่นเขาขายกันอยู่แน่ๆ 13,000แน่นอนนะคะ ลูกค้า แต่ของเราจัดไปที่ 10,000 บาทนะคะ ลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะ รีบโทรมานะคะ ลูกค้านะสำหรับ ฝานะคะ ลูกค้านะสำหรับฝาสวยๆอย่างนี้นะคะ รีบโทรมากันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ